สิพาเพื่อนๆมาชมแปลงผักแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะมื้อนี้แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์มาพาพี่น้องมาเที่ยวชมแปลงผักของแม่เพ็ญเหมือนเดิมนะคะมื้อนี้ก็สิมีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเรื่องนึงเนาะค่ะคือในนี้นะคะเป็นโต๊ะแรกเนาะค่ะที่เฮาปลูกเริ่มแรกจะปลูกกวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาวเบานะคะผักกาดขาวเบาถอนไปแล้วเนาะค่ะถอนไปจำหน่ายเอาไปกินเอาไปขายเรียบร้อยหมดแล้วนะคะรอบแรกเนาะพอรอบสองมาแม่เพ็ญก็มาปลูกสลัดเนาะค่ะนี่สลัดกำลังงามนะคะแต่บ่ทันได้อายุเจ็บแต่ก็ตัดไปแล้วไปเป็นบางส่วนเนาะค่ะตัดแน่แล้วเป็นบางส่วนที่เฮาตัดไปนะคะคือเอาออกตลาดเนาะค่ะมื้อนั้นก็เอาไปบ่หลายปานใดนะคะเลือกเอาแต่ว่าที่ใหญ่ที่สุดเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะสิพามาเบิ่งนี่คือตรงที่แม่เพ็ญตัดออกไปแล้วนะคะนี่เป็นว่างๆนะคะเป็นว่างๆก่อนหน้านี้แม่เพ็ญเอาขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายมาปลูกนี่นะคะนี่ติดแล้วติดเมิดแล้วค่ะซืนดีแล้วนะคะเอาขึ้นช่ายมาปลูกอีกจักแม่เพ็ญก็จะตัดไปเรื่อยๆนะคะตัวใดใหญ่ก่อนแม่เพ็ญก็จะตัดออกไปเรื่อยๆคือต้องระบายออกนะคะแม่เพ็ญก็มีแผนวางไว้อีกแผนหนึ่งนะคะอันนี้ก็รอให้น้องติดก่อนนะคะรอให้น้องใหญ่ก่อนจักหน่อยกว่านี้เนาะค่ะกำลังน่ารักน่ารักเลยนะคะนี่กำลังน่ารักมีแผนหยังนะคะ <laughs> แผนแม่เพ็ญซับซ้อนเหลือเกิน <laughs> ซับซ้อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขั้นตอนที่หนึ่งปลูกสลัดเนาะค่ะเนาะปลูกสลัดแล้วเอาขึ้นฉายมาแซมเอาขึ้นฉายมาแซมนะคะที่นี่ <coughs> แม่เพ็ญจะเอากะหล่ำนะคะกะหล่ำมาแซมตรงที่เฮาเอาผักออกไปแล้วนะคะในแปลงนี้เนาะค่ะในแปลงนี้มันกว้าง24เมตรเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยาว24เมตรกว้างเมตร20นะคะขอโทษขออภัยเด้อค่ะบางที่ก็หลงๆลืมๆแล้วล่ะค่ะ <laughs> แม่เพ็ญจะเอากะหล่ำที่เพาะไว้แล้วนะคะมาปลูกนะคะจะปลูกแค่2ต้นนะคะปลูกตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็สิปลูกฝั่งพุ่นอีกต้นหนึ่งคือบ่ให้เขาแหย่กันนะคะเพราะว่าใบกะหล่ำนี่สิงามใหญ่ปีที่แล้วนะคะประสบการณ์ผ่านมาปีที่แล้วปลูก3แถวปลูก3ต้นแหย่กันหลายนะคะอากาศเขาบ่ได้ก็เกิดผลเสียก็ถือว่าบ่โอเคปานใดนั่นล่ะค่ะที่นี่แม่เพ็ญก็จะมา เลือกตัดตรงที่เฮาจะปลูกกะหล่ำนะคะ เลือกตัดออกตรงใดที่น้องใหญ่ ก็คือต้องย้อนกะหล่ำออก เฉพาะที่เฮาจะปลูก ย้อนผักสลัดออก เพื่อที่เฮาจะปลูกกะหล่ำลงไปนะคะ จะปลูกไปสองแถวคู่กันไปตลอดแนวเลยนะคะ ตลอดแนวเลย ตรงว่างๆแนมเห็นนั่นคือแม่เพ็ญตัดเนาะค่ะ มื้อนั้นผักตรงนี้งามแฮง แม่เพ็ญก็ตัดออกไปขายนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นหยังจั่งน้อยๆ ตรงน้อยๆนี่เอามาสามเด้อค่ะ เพราะว่าตอนแรกสามบ่ทัน สามบ่ทันหมู่ เพราะว่างานคุณพ่อหลายนะคะ ก็เลยเอามาสามหลัง ตรงนี้ก็ตัดออกไปแล้วนะคะ นี่ ตัดต้นงามๆเขาออกไป สลัดแม่เพ็ญนี่เป็นหยังจั่งหลายพันธุ์แท้เนาะค่ะเนาะ บางคนก็สิว่าคือปลูกหลายสายพันธุ์แท้ สีม่วงก็มีนะคะ แม่เพ็ญบ่ฮู้ชื่อดอกค่ะ สีเขียวๆแบบนี้ก็มี สีหยองๆแบบนี้ก็มีนะคะ นี่แบบนี้ก็มี แล้วก็เป็นสลัดผักกาดหอมนะคะ แล้วก็สลัดคอสแบบนี้นะคะ แบบนี้อีกก็มีเด้อค่ะนี่ มีหลายสายพันธุ์ เป็นหยังจั่งหลายสายพันธุ์ เพราะว่าพันธุ์ที่ได้มาปลูกนี่คือพันธุ์เก็บเองนะคะ พันธุ์เก็บจากแปลงของเพื่อนเนาะค่ะ แปลงของเพื่อนเพิ่นให้มานะคะ นี่ก็เป็นพันธุ์ของเพิ่น เบิดแล้วล่ะค่ะ เพิ่นให้มาได้ปลูกทั้งปีนะคะ ปลูกทั้งปีเลย เบิดแล้ว รอบนี้หมดแล้ว แล้วก็ <coughs> จะปลูกกะหล่ำนะคะ นี่ต้นตอที่แม่เพ็ญตัดไปเนาะค่ะ แม่เพ็ญจะปลูกกะหล่ำสองแถวคู่กันไปเลย คู่กันไปตลอดแนวเลยนะคะ กว่ากะหล่ำเฮาจะใหญ่ขึ้นฉ่าย แม่เพ็ญก็สิเริ่มอันนี้แล้วนะคะ ขึ้นฉ่ายก็สิใหญ่ เดือนหนึ่งนี่ขึ้นฉ่ายก็ได้ถอนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเพาะต้นกล้าไว้แล้วนะคะ นี่เห็นแต่กะหล่ำเด้อค่ะ จั่งซี้ก็งามเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่งามนะคะ นี่งามเป็นตาสะออน แม่เพ็ญก็สะออนคือกันเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย สะออนในการที่ว่าผักของเฮานี่ มันปราศจากสารเคมีเนาะค่ะ ไร้สารเคมีเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มันไร้สารเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็ว่างไปนี่ นี่ตออันรากโคนที่แม่เพ็ญตัดไปมื้อนั้นเนาะค่ะ นี่เอาออก เอาออกก่อน มันว่างแล้ว พอหั้นนี่ว่างนี่ เฮาสิปลูกกะหล่ำหม่องนี้เด้อค่ะ นี่สิปลูกกะหล่ำบ่อนนี้ ใบเขาก็สิคลุมมาพี้ ตรงนี้ก็สิเป็นพื้นที่รากกะหล่ำเฮาหากิน ตรงนี้ก็รากกะหล่ำก็สิหากินมาบริเวณรอบๆเลยนะคะ เฮาสิปลูกสองต้นมันก็สิหากินพอดีกันพอดีเนาะค่ะ บ่แหย่กันจนเกินไปนะคะ พื้นที่ที่เขาจะหากินนี่ก็สิพอเพียงเนาะค่ะ สิพอเพียง เบิ่งสลัดผักกาดหอมงามอีหลี งามแบบน่ารักน่ารักเลยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย งามแฮง แม่เพ็ญสิพาย่างชมๆไปเนาะค่ะเนาะ <coughs> การเก็บพันธุ์เองนี่ก็ดีเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อ ตอนนี้ก็แม่เพ็ญมีต้นพันธุ์อยู่สองสามสายพันธุ์นะคะ สำหรับสลัดเนาะค่ะ ที่บ่ทันแก่ดอก กำลังดอก ก็ให้เมล็ดแล้วก็มี ดอกอยู่ก็มีนะคะ ก็สิเก็บไปเรื่อยๆ ก็สิเพาะปลูกที่สายพันธุ์ที่เฮาเก็บไว้แบบออร์แกนิกเลยนะคะ บ่ต้องซื้อค่ะ บ่ต้องซื้อเขา นี่ นี่ค่ะ ก็คือจะบ่ทันพักแปลงนะคะ บ่ทันพักแปลง เพราะว่าพืชหมู่นี้ก็เป็นพืชอายุสั้นเนาะค่ะนี่ โอ้ย งามแฮงดีค่ะ สะออน ถ้าปลูกกะหล่ำแล้ว ปลูกกะหล่ำแล้วนี่ก็คือต้องพักแปลงแล้วล่ะนะคะ ต้องพักแปลง เพราะว่ามันปลูกมาสองล็อตนี่ ล็อตที่สองก็สิเป็นสามกับกะหล่ำนะคะ เป็นสามกับกะหล่ำ ตรงนี้ก็ซื่นหมดแล้วนี่ สำหรับขึ้นฉ่ายนะคะ นี่ เบิ่งผักแม่เพ็ญเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย ก็น่ารักดีนะคะ น่ารักดี ถ้าเฮาปลูกกะหล่ำแล้วปุ๊บ เฮาก็จะมาพักแปลงเนาะค่ะ กู้กะหล่ำ กะหล่ำนี่มีอายุอยู่ 2 เดือนพุ้นเด้อค่ะ 2 เดือนปลายพุ้นเด้ จั่งสิได้เก็บกู้ ก็คือปลูกแล้วก็ยาวเลยล่ะค่ะ พอถอนกะหล่ำออกแล้ว เฮาก็สิมาพักแปลง พักแปลงก็พรวนดินขึ้นใหม่นะคะ พรวนดินขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย พรวนดินขึ้น บัดนี้เฮาก็เอาปุ๋ยมาใส่ปรุงไว้อีก ตากดินไว้อีก จั่งค่อยปลูกอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ พักแปลงจักอาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะค่ะ อาทิตย์หนึ่งไปหา 10 มื้อพุ้นล่ะนะคะ เฮาจั่งจะปลูกได้อีกรอบใหม่ อันนี้ก็ธันวา มกรา กุมภาพุ้นละ เฮาจั่งสิได้เก็บกู้เนาะค่ะ เก็บกู้กะหล่ำออก เฮาจั่งสิได้พักแปลงนะคะ ก็เฮ็ดแบบพื้นที่มันบ่พอปลูกเนาะค่ะ พื้นที่บ่พอปลูก เพราะว่ามันปลูกหลายนะคะ ปลูกหลายแล้วก็พื้นที่ที่แม่เพ็ญปลูกก็หลายเติบอยู่เด้อล่ะค่ะ หกโรงเรือน แล้วก็แปลงข้างนอกอีกเกือบ 10 แปลงนะคะ แปลงข้างนอกอีกเกือบ 10 แปลง เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาย่างไปเบิ่งเด้อค่ะ มันปลูกแล้วมันบ่ได้ถอนง่ายเนาะ จั่งผักบุ้งนี่บ่ได้ถอนง่ายเด้ค่ะ แฮ่งมาเจออากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวก็บ่ใหญ่ให้ค่ะ ก็สิปลูกผสมผสานกันไว้นี่ละซะก่อนเนาะค่ะ เพื่อนๆ FC ค่ะ เพื่อที่จะให้บ่ต้องเสียเวลา คือกู้ตัวนี้ออก เอาตัวหนึ่งก็สิใหญ่นี่ ทางนี้ปลูกหลังนะคะ บ่ทันงามดอก ทางนี้ปลูกหลังหมู่ ปลูกหลัง ตัวที่แม่เพ็ญเบิ่ง พาเบิ่งมาทางพุ้นก็ปลูกไล่มาเรื่อยๆเนาะค่ะ ปลูกไล่มา คุณพ่อก็ปลูกไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ต้นกล้าก็คือว่าตัวใดใหญ่เอามาปลูกก่อน ตัวใดใหญ่ก็เอามาปลูกก่อนเนาะค่ะ แล้วทีนี้เราก็ปลูกไปตามที่เขาใหญ่ ตามที่เขาพอปลูกนะคะ ตัวใดพอปลูกเราก็เอามาปลูกก่อน ก็สิมีหนอนมาแทะนำนะคะ มีหนอนมาแทะ โอ้ ยางยากอยู่เด้อนี่ น้ำมันย่อยลง มีหนอนมากิน ต้นใดที่หนอนกินก็เหลือแต่ซากคือกันเด้อค่ะ เหลือแต่ซากคือกัน นี่ค่ะ เห็นแล้วตัวหนอนกินนี่นะคะ หนอนกินไปแล้ว นี่ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะค่ะ บ่ได้ใส่ยาฉีดยาอิหยังต่างๆ นี่ หนอนกินแน่ มื้อแลงสิคุณพ่อมาไต่หนอนแล้วนี่ นี่เด้อค่ะ นี่ฮอยหนอนกิน เหลือแต่ฮอย นี่ นี่เหลือแต่ฮอย นี่ได้มาไต่หนอนแล้ว ยามแลง หนอนสิมาทำลาย แต่ว่าขึ้นฉ่ายนี่หนอนบ่ค่อยชอบดอกนะคะ แต่ผักนี่โอเค หนอนชอบมากเลย แต่ต้องมากำจัดออกในตอนยามมื้อแลงเด้อค่ะ นี่เบิดไปหลายต้นแล้วเนาะค่ะ เบิดไปหลายต้นแล้ว พู้น ตรงพุ้นสามต้นว่างๆนี่ล่ะค่ะ คือหนอนกินไปแล้วนะคะ หนอนกินไปแล้ว ก็จะปลูก <coughs> เร็วๆนี่แหละนะคะ จะปลูกเร็วๆนี่แหละ ให้รอความพร้อมก่อนนะคะ รอความพร้อมก่อน มื้อนี้คุณพ่อก็ไปทำแปลงนะคะ ไปทำแปลงปลูกผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ FC เดินชมฟาร์มไปเบิ่งแปลงอื่นนำเนาะค่ะ ตรงนี้ก็วางแผนแล้วล่ะค่ะ สิปลูกกะหล่ำนะคะ สิปลูกกะหล่ำสองแถว คู่กันไปก็สิอยู่ที่ประมาณบ่ถึง 100 ต้นดอกนะคะ ประมาณ 50 60 ต้นนะ แม่เพ็ญประมาณว่าเนาะค่ะ ข้างละ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวให้แม่เพ็ญได้ปลูกเบิ่งก่อนว่ามันได้เท่าใด เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกเทื่อหนึ่งนะคะ มาค่ะ สิพาย่าง สิพาย่างชมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปลูกขึ้นฉ่าย ถัดไปพุ้นคุณพ่อปลูกผักบุ้งหน่อยหนึ่ง ในผักบุ้งบ่เบิดก็เลยเอามาปลูก นี่ค่ะ แปลงนี้เป็นขึ้นฉ่าย หัวสนนี่เป็นขึ้นฉ่าย แล้วก็เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมไทย ตรงนี้ก็เป็นฟักทองเนาะค่ะ ฟักทอง แม่เพ็ญปลูก ตัดยอดไปมื้อนั้นตัดมีดแรกเนาะค่ะ ได้สามกำ กำละ 10 บาท นี่ค่ะ ตัดมีดแรก ป่งออกมาอีกแล้วค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแต่แตกหลายนะคะ <coughs> อันนี้คุณพ่อก็ปลูกขึ้นฉ่ายทั้งแปลงเลยนะคะ ติดแล้วกำลังงาม ปลูกทั้งแปลงเลยค่ะ อันนี้หัวสนนี่คือต้องปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นฮ่ม มันเป็นฮ่มแล้วก็ อันผักอย่างอื่นนั่นบ่มักฮ่มเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้งบ่ใหญ่นะคะ ผักบุ้งบ่ใหญ่ อากาศหนาว ผักบุ้งบ่ยืดบ่ยาวให้เลยนะคะ หัวสนทั้งเบิดนี่ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นขึ้นฉ่าย แล้วก็มีหอมแบ่งเลย ติดแล้ว รากเดินถอดยอดใหม่แล้วกำลังงามค่ะ กำลังงาม น่ารักมากเลยนะคะ กำลังงาม นี่ก็ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งบ่ใหญ่ให้เนาะค่ะเนาะ จะเป็นเดือนแล้ว อากาศหนาวนะคะ ผักบุ้งบ่ชอบหนาว นี่ค่ะ แปลงนี้ก็เตรียมไว้แล้วว่าจะเอาสลัดมาปลูกนะคะ นั่นก็เป็นหอมแบ่ง หอมแบ่ง หอมแบ่งธรรมดา ตัวที่เหลืออยู่แนมเห็นอยู่ไปหั้นก็เป็นหอมแบ่งเลยนะคะ ตรงแปลงว่างๆตรงนี้ถอนหอมออกแล้วจะเอาสลัดมาใส่นะคะ เตรียมไว้หมดแล้ว แต่ว่าทันได้ปลูก น่าจะได้ปลูกมื้อแลงนี่แหละค่ะ น่าจะได้ปลูกมื้อแลง ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น นี่ก็ขึ้นฉ่าย นี่ก็เตรียมแปลงไว้หมดแล้ว อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดง ตรงฮ่มนี่จะบ่ปลูกเนาะค่ะ เพราะว่าหอมแดงถืกฮ่มนี่บ่ใหญ่เด้อค่ะเพื่อนๆ หอมแดงของแม่เพ็ญนี่ โอ้ย บุกบ่าฝ่าฟันบืนบกบืนบากมา <laughs> ฝนตกห่ำคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกห่ำหลายบัดนี้ แม่เพ็ญว่าเกือบจะบ่รอดเนาะค่ะ หลังจากที่พายุออกไปตั้งแต่วันที่ 6 ที่ 5 ที่ 6 ของเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ โอ้ย น้ำท่วมป่าหอมแม่เพ็ญ บัดนี้ก็มาเป่งน้ำออก ดินแน่นมากๆเลยเด้อค่ะ พาคุณพ่อมาย่ง เอาฝุ่นใส่สองรอบแล้ว กำลังเขียวขึ้นเนาะค่ะ กำลังเขียวขึ้น สิใส่อีกรอบหนึ่งอีกกระตุ้นให้เขาที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้คุณพ่อเอากระเทียมมาปลูก กำลังงามเนาะค่ะ กระเทียมกำลังเกิดเด้อค่ะ กระเทียมกำลังเกิด แปลงนี้ก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้แล้ว แต่บ่ทันได้ปลูกค่ะ น่าจะเอากระเทียมแหละมาปลูก ตรงนี้ก็สิเฮ็ดแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ ปั่นไว้แล้วก็อิฐบล็อกก็เตรียมมาแล้ว พู้นกองอิฐบล็อกเนาะค่ะ กองอิฐบล็อกนะคะ มานี่ แม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่งกระเทียมกำลังเกิดเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดเกษตรเด้อจ้ะ FC ทุกคนเอ้ย จะแม่นบ่ได้อยู่ได้เซาเด้อค่ะ นี่เป็นหอมแดงนะคะ นี่เป็นหอมแดง สิได้มาเอาหุ่นเลยเด้นี่ อู้ น้ำแฉะแฮง หดน้ำเปียกแฮงโพดนี่ ให้น้องหดน้ำให้นี่ ให้น้องหดน้ำให้ บ่คือคุณพ่อหดดอก น้ำแฉะแฮง นี่ค่ะ กระเทียมกำลังเกิด กำลังเกิดพอๆ แว่ๆ หญ้าขึ้นแล้วเด้ค่ะ นี่เบี้ยหญ้านะคะ นี่ เบี้ยหญ้า พุ้นหลายอยู่ เบี้ยหญ้าหลายแฮง นี่ คุณพ่อเอาผักชีมาแซมใส่ นี่ ผักชีลาว มาแซมใส่ สิได้ให้ปุ๋ยอีกแล้วนี่ ผักหอม หอมแดง หอมแดงหัวนะคะ หอมแดงหัว นี่ก็เป็นกระเทียม คุณพ่อปลูกห่างอยู่นี่ ปลูกห่างเกินไปแล้วนี่กระเทียมนี่ เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกบ่ได้ดอก นั่งบ่ได้นะคะ หอมกะทั้งถืกฝนเนาะค่ะ ถืกฝนแล้วกะ อันแดงหัด จนว่า แม่เพ็ญว่าสิรอดบ่น้อ สิได้แนวคืนบ่น้อ แฮ่งซื้อมา อัน ทั้งซื้อมาทั้งพันธุ์เจ้าของเนาะค่ะ ทั้งพันธุ์เจ้าของ ทั้งซื้อเพิ่นมา นี่ ลิใบอัน ไต่ๆ เหลืองๆ ออกให้น้องเขา นี่ สิได้ให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะให้น้องเอาปุ๋ยมาโรยอีก เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เฮาเฮ็ดใส่ในนี่เนาะค่ะ นี่คุณพ่อก็ใส่ไปแล้วเด้ รอบก่อนหน้านี้เนาะค่ะ รอบก่อนหน้านี้ คุณพ่อใส่ไป ตรงว่างๆ นี่คือรากเขาเปื่อยเด้อค่ะ น้ำท่วม นี่ตรงว่างๆ นี่เด้อค่ะ เพื่อนๆ FC ค่ะ ตรงว่างๆ นี่คือหอมตุ้ยไปแล้ว น้ำแจ่ น้ำท่วม น้ำฝนเนาะค่ะ น้ำฝน นี่ หม่องต้นงามก็งาม แม่เพ็ญมาย่งดินให้ดินหลวม ให้รากเขาเดินกินอาหารได้ นี่จ้ะ หม่องว่างๆ ก็สลายเติบอยู่ เฮาก็ได้ส่ำใดก็เอาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ได้เวียงใดก็เอาไปก่อน นี่ถือว่า เขาเหลือไว้ให้เฮามองเห็นอยู่จั่งซี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะค่ะ แต่ปีที่แล้วของแม่เพ็ญนี่งามแฮงนะคะ หัวใหญ่มาก หัวใหญ่ แปลงนี้ก็เป็นหอมแบงเลยต้นพันธุ์เนาะค่ะ เพื่อนๆได้อยากได้ต้นพันธุ์หอมแบงเลยก็ทักแม่เพ็ญได้นะคะ ทักแม่เพ็ญได้นี่ค่ะ แม่เพ็ญขายอยู่ที่โลละ200ค่าส่งเสียเองกว่าสิได้200นี่4 กิโลเด้อค่ะ 2 กิโลได้โลหนึ่ง4 กิโลก็ได้2 โล4 กิโลได้2 โล มันหายน้ำหนักเขาจะตัดใบออกเบิด ตัดรากออกเบิดเคาะขี้ดินออกอย่างสะอาดเด้อค่ะ นี่ จัดส่งให้มีคนสั่งไปแล้วส่งไปแล้วเนาะค่ะ นี่ตรงนี้พร้อมปลูกนะคะ พร้อมปลูก นี่ก็เป็นหอมแบงที่ปลูกรุ่นหลังสุดเลยรุ่นหลังสุดเบี้ยเพิ่นกะในเพิ่นกะบ่งามดอกค่ะ แต่มาปลูกแล้วผันว่างามว่าสันนี่ผักบุ้งนะคะบ่ใหญ่งามหลาย งามเด้อค่ะนี่บ่แม่นว่าขี้ลายได้งามงามเบิ่งนี่พี่น้องจ๋างามหลายแห่งแต่บ่ใหญ่บ่สัดบ่จวดให้เฮาบ่คันว่าหน้าร้อนๆเนาะค่ะ <laughs> แม่เพ็ญนี่15 16มื้อแม่เพ็ญถอนแล้วนะคะ อันนี้เป็นเดือนแล้วนี่ละก็ใกล้แล้วล่ะค่ะรุ่นแล้วรุ่นแล้วมื้อเช้าแม่ค้าโทรมาจีบแล้วเด้ว่ามื้อใดสิได้ถอนผักบุ้งจ้าเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาว่ามื้อใดสิได้ถอนผักบุ้งแม่เพ็ญก็เลยเว้าไปว่า รออีกจัก2 มื้อก่อนเด้อจ้า <laughs> นี่ค่ะนะคะ ภาพรวมกับประมาณนี้เนาะค่ะ ปลูกแล้วบ่ได้ถอนง่าย แล้วก็บ่มีหม่องปลูกนะคะ คุณพ่อก็ไปเฮ็ดแปลงปลูกผักบุ้งใหม่อีกทั้งนอกบ่อนอันแปลงหน้าอันม้วนนี้เป็นหอมแบ่งเลยกำลังงามเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ต้องมาแจะตรงนี้ให้เขานี่จังสิงามไว้นี่ แกะขี้ตา เขาสิปรุงยอดใหม่ขึ้นได้งามๆมาแกะให้เขา แต่ว่าท่านได้มีเวลามาแกะดอกค่ะ ปล่อยไว้ก่อน นี่ ติดแล้วติดรากรากเดินแล้วยังแต่สิมาเอาหุ่นให้เขา โอ้วันนี้ต้องเอามาสามแล้วนี่ เอาหอมอันนั้นมาปลูกบ่ขึ้น ต้องเอาใบหอมแบงเลยมาสามภาพรวมในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะนี่กับผักบุ้งอีกกับบ่ท่านได้ถอน ตรงนี้อีกเป็นหอมแบงเลยขายไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่บ่จิ้มแม่เพ็ญเนาะค่ะ ให้ความกรุณาเมตตาในห้องน้อยๆของแม่เพ็ญนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณมากมายนะคะ เอามาฝากพี่น้องประมาณนี้ก่อนจังคอยพ้อกับแม่เพ็ญใหม่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ